สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับที่สหรัฐได้รายงานข่าวว่าสหรัฐจะเปิดประเทศในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับโดยให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัว ถ้านักท่องเที่ยวเหล่านั้นฉีดวัคซีนที่อย.สหรัฐยอมรับหรือที่องค์การอนามัยโลกกำหนด ที่ยอมรับด้วยนะครับแต่เดิมมาครับทางสหรัฐจะอนุญาตเฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนที่อย.สหรัฐยอมรับเท่านั้นนะครับคือ Pfizer กับ Moderna นะครับ แต่ตอนนี้ได้เพิ่มที่องค์การอนามัยโลกได้อนุมัติและกำหนดนะครับก็จะทำให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบไม่ว่าจะเป็น astrazeneca หรือ Sinovac หรือไซโนฟาร์มเข้าสหรัฐได้โดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับประเทศไทยคือจะต้องฉีดวัคซีนครบนะครับแล้วก็แสดงหลักฐานที่ไม่ติดเชื้อ ก่อน 72 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เที่ยวนี้ครับเป็นการที่สหรัฐอเมริกาเปิดการท่องเที่ยวก่อนแล้วก็ทันคริสต์มาสและปีใหม่ครับนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับทำให้สายการบินต่างๆได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมตัวที่จะรับผู้โดยสารนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสที่สายการบินจะฟื้นตัวจากการระบาดของ covid-19 ที่หยุดการบินมาประมาณปีกว่าๆครับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เห็นว่าประเทศไทยเราก็เปิดประเทศเปิดเมืองทันท่วงทีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปสถานการณ์ในประเทศวันนี้ครับคือวันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่เรามีลดลง700กว่าราย752รายครับทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อ 10,111 รายนะครับส่วนผู้เสียชีวิตครับลดลง7คนทำให้มีผู้เสียชีวิตเหลือเพียง61คนนะครับแล้วก็ใน2สัปดาห์นี้ครับผู้ติดเชื้อใหม่ตัวเลขมันจะคงตัวนะครับใกล้เคียงกันนะครับประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับส่วนผู้เสียชีวิตครับ ได้ลดลงนะครับจากระดับ200คนเป็นต่ำกว่า100คนแล้วนะครับและกำลังเข้าสู่ใกล้ครึ่งร้อยนะครับแสดงถึงว่าประชาชนมีภูมิต้านทานต่อ covid-19 ที่มากขึ้นที่ดีขึ้นครับส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ที่มีลักษณะคงที่นะครับจำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกันให้มากขึ้นโดยการ์ดไม่ตกจึงจะดีขึ้นนะครับ แนวโน้มการระบาดยังคงเป็น3แบบเหมือนเดิมครับก็ซึ่งมีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลลดลงอย่างต่อเนื่องดีที่สุดนะครับส่วน67จังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครไม่ใช่ปริมณฑลแล้วก็ไม่ใช่4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยังคงขึ้นขึ้นลงลงลักษณะที่คงที่นะครับ ส่วน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเพิ่มขึ้นต่ำๆอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้จัดตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์ covid-19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับภาพรวมทั้งประเทศยังคงมีลักษณะที่คงที่ใน2สัปดาห์นี้ครับ แต่ผู้เสียชีวิตและผู้ที่มีอาการหนักลดลงแสดงถึงแนวโน้มที่ดีครับแล้วก็ต้องขอเรียน เน้นย้ำให้พี่น้องช่วยกันครับร่วมมือกันมากขึ้นในมาตรการป้องกันต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจากตัวเลขการระบาดครับบ่งถึงคนในประเทศมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้วและมีการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เราจึงมีความพร้อมแล้วก็เป็นความท้าทายด้วยครับที่จะเปิดประเทศเพราะฉะนั้นทั้งประชาชนและรัฐบาลครับจึงร่วมมือกันเปิดเมืองเปิดประเทศอย่างปลอดภัยและจะต้องมีมาตรการ ความปลอดภัยนะครับซึ่งจะต้องมีทั้งของนักท่องเที่ยวและก็ของประชาชนในประเทศครับโดยนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาโดยไม่กักตัวต้องมาจากประเทศที่ไม่มีความเสี่ยงต้องฉีดวัคซีนครบและต้องมีการปลอดเชื้อก่อนเดินทางและเมื่อมาถึงนะครับส่วนด้านประชาชนประเทศคนไทยในประเทศนะครับต้องพร้อมด้วยการฉีดวัคซีนตามเป้าหมายมีมาตรการป้องกันบุคคลขั้นสูงสุดที่เรียกว่า Universal Prevention รวมถึงมีมาตรการระดับองค์กรครับที่เรียกว่า COVID Free Setting นะครับรวมทั้งมีการเฝ้าระวังคัดกรองด้วย ATK หรือ Antigen Test Kit อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับประเทศไทยจะค่อยๆเปิดพื้นที่ต่างๆซึ่งแบ่งออกเป็น4ระยะในแต่ละเดือนโดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงมกราคมนะครับระยะแรกครับตุลาคมจะเรียกว่าระยะนำร่องเป็นการดำเนินการต่อจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เริ่มมาตั้งแต่1กรกฎาคมแล้วนะครับซึ่งขณะนี้มีนักท่องเที่ยวเกือบถึง 50,000 คนแล้ว ต่อไปนะครับในเดือนพฤศจิกายนจะเปิดกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆอีก15จังหวัดนะครับพอถึงเดือนธันวาคมจะเปิดอีก16จังหวัดเมื่อถึงเดือนมกราคมจะเพิ่มอีก12จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆเปิดนะครับ มีสำนักข่าวบลูมเบิร์กครับจากสหรัฐได้รายงานข่าวว่าสหรัฐจะเปิดประเทศในวันที่8พฤศจิกายนนี้ครับก็ใกล้ๆกับที่เราเปิดกรุงเทพมหานครนะครับ โดยการเข้าสหรัฐจะไม่มีการกักตัวถ้านักท่องเที่ยวเหล่านั้นฉีดวัคซีนครบซึ่งจะต้องเป็นวัคซีนที่อย.สหรัฐยอมรับหรือที่องค์การอนามัยโลกกำหนดครับซึ่งแต่เดิมทีเดียวนี้เนี่ยสหรัฐจะอนุญาตเฉพาะวัคซีนที่อย.สหรัฐยอมรับเท่านั้นนะครับแต่ขณะนี้ยอมให้วัคซีนที่องค์การอนามัยโลกกำหนดยอมรับนะครับทำให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบไม่ว่าจะเป็นฉีดวัคซีนจาก astrazeneca Sinovac หรือไซโนฟาร์มเข้าสหรัฐได้โดยไม่ต้องกักตัวครับซึ่งแต่เดิมสหรัฐจะกำหนดให้ใช้เฉพาะ Pfizer กับ Moderna หรืออาจจะเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันด้วยอีกอันหนึ่งนะครับแต่ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น astrazeneca Sinovac ไซโนฟาร์มเข้าสหรัฐได้ครับโดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ผู้เดินทางเข้าสหรัฐครับจะมีมาตรการคล้ายๆกับประเทศไทยคือต้องฉีดวัคซีนครบแล้วก็แสดงหลักฐานการไม่ติดเชื้อ covid-19 ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับซึ่งเป็นการเปิดประเทศสหรัฐทัน ก่อนเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ซึ่งระยะนี้จะมีผู้เดินทางเป็นจำนวนมากครับ พร้อมกันนี้ครับ สายการบินต่างๆ ก็ได้เตรียมตัวรับผู้โดยสารที่จะมีขึ้นเป็นจำนวนมาก และเป็นโอกาสดีโอกาสทองของสายการบินที่จะฟื้นตัวครับ จากการระบาดของ COVID-19 ซึ่งมันทำให้สายการบินต่างๆ ต้องหยุดบินเป็นเวลาปีกว่าๆครับนับว่าประเทศไทยนะครับ ได้ดำเนินการเปิดเมืองเปิดประเทศได้อย่างทันท่วงที แล้วก็พี่น้องคนไทยทุกคนครับ เราต้องช่วยกันลดการระบาดของ covid-19 โดยการเคร่งครัดในมาตรการป้องกันดังกล่าวนะครับ เพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ